สวัสดีครับ นี่คือดาราชุมพรพาเที่ยวนะครับ ดาราชุมพรพาเที่ยววันนี้เข้าสวนนะครับ เข้าสวนมังคุดสวนลองกองที่เห็นอยู่นี้คือสวนลองกองนะครับ ต้นลองกอง มังคุด ทุเรียนนะครับ สวยงามมาก นี่เข้ามาชมสวนกันจริงๆ พาลูกทัวร์มาชมสวนนะครับวันนี้ครับ ออกทะเลเสร็จ หาปลาตกหมึกตกปลา เข้าสวนชมสวน กินกันในสวนเลยครับ ซื้อกันในสวนเลย สวยงามมากนะครับ ลองกองมังคุด เดี๋ยวพานักท่องเที่ยวมาครับ จะมาสี่ห้าคนหกคนสิบคนยี่สิบคนรับได้หมดนะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ สามร้อยบาทตั้งแต่สามร้อยบาทครับพักโฮมสเตย์ ขอเชิญนะครับ นักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับ ทุกคนจะไม่ผิดหวังนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด แปด หก สอง ห้า เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ